นี่ทุกคนพวกมาฮอดแล้วเนาะ Vincom Center มีแบรนด์ดังๆติด เดี๋ยวมาเลาะห้างนี่ดีกว่าทุกคน นั่นแหละ อันนี้ของเวียดนามเองติ นี่ทุกคนเราจะมากินอาหารอยู่ห้าง อาหาร พันหมูสามชั้นมันบอกเนี่ยเป็น
เนี่ยอีหลีพอหาหมู่เขาแล้วไปกินกันไปเลย
โยเนาะทุกคนแต่มันจะบางเลย วิธีกินเนาะวิธีพัน ใส่มาดู
กระพันนั่นแหละ
เจียวมังนัดหวานหวาน แซ่บเลยเนาะ
แต่ว่า
ซีนซีน
ขอด นี่แซ่บอยู่แต่บอกว่าเป็นให้ก็
หางควันตีบอกอ่าน ข้างหน้ามันทางนั้นเหรอ อย่างวะ นี่ทุกคนพวกมาฮอนแล้วเนาะ Vincom Center ห้างมันก็ใหญ่เลย เขียนนี่เนาะโอ้แถวนี้มีอย่างวัด นี่เป็นวัด ปลาเลยครับทางไหนกัน ห้างวินคอม โอ้เปิดห้าสิบโมงพุ่นนะ เปิดเด็กอยู่นะ ห้าสิบโมง คล้ายๆเราเต้เลยเนาะงามๆเพื่อกันเลย ขายนั้นขายนี้คือกันเลย นี่แบรนด์ซาร่า นี่แบรนด์ซาร่าทุกคน ว้าวห้างโคตรใหญ่เลยทุกคน วินคอม วินคอมอยู่ฮานอย โอ้หลายชั้นเลย มีแบรนด์ดังๆเต็มวินคอมชานถวย เนติฟ กับ ล็อกพอร์ตโอ้โห นี่คือแบรนด์ดังๆเนาะ เพราะประเทศ เวียดนามบัสก่อนเขาเจ้าหลายเลยทุกคน แต่มีห้างหลาย โอ้ห้างอย่าง เลเกาะอย่าง โอซัมอุ้ยห้างน่าเป็นตะเลาะเว้ย คือสิมีเครื่องแบบ น่าสนใจหลายเนาะ เดี๋ยวมาเลาะห้างนี้ดีกว่าทุกคน นี่นะไปตะหะทั้งนั้นเลย แซมซูไนท์ ร้านคิงบาร์บีคิว ของเกาหลี ร้านอาหารไทย
อาหารไทย กินอาหารไทย บางอย่างมันก็
เตียนหลงของคาราโอเกะกันแล้วคักเลย ไดรี่ควีน ครับไดรี่ควีน ไดรี่ควีนทุเรียน อันนี้อย่างสิงคโปร์ อาหารสิงคโปร์กับติเต้งเด้ ดิมซัมสิงคโปร์ อันนี้เทียนหลง ก็มีหลาย Korean Fried Chicken อันนี้นะ Korean Fried Chicken บุฟเฟ่ อาหารญี่ปุ่นก็มี เรื่องนี้แต่แซ่บ มีกระโดซูชิ เตี้ยซูชิสายพาน ซูชิสายพาน ก็แซ่บดี
อันนี้แต่แซ่บเลยคนละเท่าไหร่
เป็นบุฟเฟ่ต์ป่ะ บุฟเฟ่ นี่ห้าง ห้างที่บ่เคยเห็นแบรนด์ก็มีแล้วเนาะ
อันนี้เป็นแต่แซ่บเลย
อะไร อันนี้ของเวียดนามเองติ ของเวียดนามเองติบอก นี่จีนบูเหลา
อันนี้มันบุ
จีนบูเหลา เลมอนสเต็ก หลายขนาดเลย นี่ทุกคนเราจะมากินอาหารอยู่ห้าน อาหารเวียดนามเนาะ นี่มันจะมีอาหารของเวียดต้นตำรับเลย ตอนนี้เขาจะเข้าไปเป็นห้าง เนี่ยเมนูมัน เป็นเซตกันมีนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งว่าเราจะสั่งเซตใด เราไปหาโต๊ะนั่งกันก่อน นี่ทุกคนพวกเราก็มากินข้าวอยู่ร้านอาหารเนาะ นี่อันที่สั่งก็แม่น
เป็นมีน้ำแก้วน้ำจุ่มอย่าง
พัน พันหมูสามชั้นมันบอกอันนี้เป็นหมูสามชั้นอ่ะเออแบบคือห้านั่นอาหารเวียดอยู่ว่า
พ่อกินที่อะไร
เออพันหมูสามชั้นแมน เอาผักพัน
ต้องมีน้ำซอสให้จิ้ม นี่ก็ถูกกินเลยในกรณีที่แผ่น
ทุกคนแผ่นอันนี้ แผ่นนี้มันจะเป็นแผ่น ยอนะทุกคนแต่มันจะบางคือบ้านเขา คนบ้านเขาเนาะไม่ต้องใส่น้ำเลยกิน พันแล้วกินใส่ได้
ใส่กับผักเหมือนกันไม่ถึงน้ำไปอีก
อ่า
มันไม่ผัก
วิธีกินเนาะวิธีพัน ใส่แบบนี้
เออหมูพูดแล้ว
ใส่มาดู
กระพันนั่นแหละเอามันเอาแฮมยอ
แจวมันเป็นแจวมังนัดมันบอนี้ แจวมังนัดมันหวาน
นี้เขาใส่เจียวราดหรือว่าจิ้มใส่กันนะ
ปรุงมันไม่ก่อน ว่าถ้าหมูเป็นกระแซบไปเนาะแบบกระเจ้าเห็นแบบนี้นะ
เดี๋ยวพันให้พอ
เออแซ่บมันแท้หวาน อันนี้เป็นหนังมันที่บอนี้หนังหมู ก็เอาแจวใส่เนาะแล้วก็กินเลย แซ่บเลย
กินบนนั้นเลย
นี่ตัวนี้เป็นจุ่มเนาะเป็นจุ่มหม้อฮ้อน มีข้าวปุ้น
มาแล้ว
หม้อมาแล้ว
เอาผักมาที่เสื้อเยอะผัก
นี่นี่เป็นจุ่มหม้อฮ้อนเนาะนี่
เอาเนี้ยผักกัน
คือ
ถ้ามันเห็นอาหารหลายๆ
คือฮอตพอตบ่ เขาเรียกว่าฮอตพอตบ่
ฮอตพอตเวียดนาม
ฮอตพอตเวียดนาม
จะฟังไหม จะเปล่า โอ้ย หนึ่งสองสาม
คือฮอตพอตเวียดนามเลยเนาะนี่ เป็นซีน มีเต้าหู้อันนี้เต้าหู้ เต้าหู้แห้ง กับพวกน้ำเนาะ
ที่เป็นแบบแซ่บครับ
อ๋อนี่จะเป็นน้ำจุ่ม เป็นน้ำจุ่ม
ทำที่
แซ่บดีอยู่ จากนั้นมันจะเป็นแบบนี้เนาะเป็นหม้อฮ้อน
บอกต้องซีนลงซีเลยนี่แซ่บอยู่แต่ผมไม่อยากให้กว้างๆนิดนึงเลยเออเดี๋ยวพอซีนเลยหนึ่งแน่
แซ่บดี
ลงเนี่ย
เอาผักลง จากนั้นลงแล้วกินกับจ้ำกับข้าวปุ้นเนาะอันนี้เออพันข้าวปุ้นอันนี้ ผักอันนี้
กินยังไงบ้าง ตักกินแล้วตักเส้นหน่อยน้อยกินน้อยนี่เดียว
ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ພວກເຮົາກິນເຂົ້າແລ້ວເນາະ ຢູ່ຮ້ານອັນນີ້ເນີ້ຍ ຮ້ານຫາງ ຫາງຄວັນຕິບໍ ອ່ານບໍ່ເປັນ ໝົດໄປແປດແສນກັບເຈັດພັນດົງເນາະ ກໍຖືວ່າແພງຢູ່ ວັນນີ້ກໍຊິຕຽມຕົວ ໄປສະຖານທີ່ຕໍ່ໄປແລ້ວ ໄປພິພິທະພັນທ່ານໂຮຈິມິນເນາະ ມາລົມກັນ ຕອນນີ້ມັນຮ້ານຊາ ໂອ້ ຮ້ານຄຣອກກໍມີ ຂາຍເກີບຄຣອກ Discovery ຮ້านขายเครื่องนวด พัดลมอีก วินคอม หางชัน ซื้อห้างมัน ข้างหน้ามันทางไหน ทางนั้นหรอ ข้างหน้ามันทางนั้นหรอ โฮจิมินห์มาซื้อลืมอย่างนี้นะเต็ง มาแล้วทุกคน ตอนนี้เขาจะไปสถานที่ต่อไปเนาะ พิพิธภัณฑ์ท่านโฮจิมินห์ เรากำลังจะเอื้อนรถไปอยู่ตอนนี้ ข้างหน้านี่แม่นวัดอิหยังวะ
Thế thế vì sao bạn biết là xe là bạn hiểu đấy. Cái này để cho bạn cái bạn có khi bạn hiểu được. Trước em cũng làm đám cưới cho hai đứa bạn. À thế à, nếu mà nhắc đến là em xê đám cưới là phải kể ngay cho bạn một em xê mà à, mình rất là yêu mến là tên là Không, nhưng mà càng về xa mà cứ đi làm đám cưới cho nên là khi đi xã giao thì tôi rồi có nhiều bạn biết mình là ai rồi đúng không? Mình không chắc câu chuyện hay quên nhé.
Như kiểu ông trao với ngọc châu cái là, là, là con người ta đấy mà ông chồng.
Nhưng mà đây là cứ đi nào mà mà làm em xê đám cưới cho đôi nào thì đau đầu đôi đấy. Nhưng mình đã nói rồi, mình không nêu tên nhưng mà chắc là mọi người sẽ đoán đấy là ai thôi. Để lần sau mọi người có thể hỏi trực tiếp xem là Nhung nói đúng hay là nói sai nhá. Nhá, lần sau bạn gặp bạn hỏi nhá. Mình không biết. Con gái mà bạn ơi, có thể có thể tha thứ thì không bao giờ không bạn nhá. Rồi, cảm ơn đối thủ của Hồng Nhung. Hồng Nhung sẽ vẫn chuyển quà cho bạn. À, bạn nhờ Hồng Nhung gửi quỹ đúng không?
ที่พันลบออกหมดแล้วบอก
อืม
Rồi, cảm ơn bạn Hoàng rất nhiều. Thế hẹn bạn là, là một thời gian nữa, lúc nào mà bạn cảm thấy là uh, muốn tiếp tục quay trở lại với sạp hành trình thời gian
เจอทะเลสาบ
nghỉ lâu nhá, tầm sáu tháng đi, sáu tháng nữa hẹn bạn quay trở lại để Hồng Nhung là để tìm một câu hỏi cực kỳ khó cho bạn nhá. Mất làm sao được.
เออ
Ok, xin chào và hẹn gặp lại.
อันนี้เป็น Flak Tower เนาะ ฮานอย Flak Tower เป็นหอคอยแบบนี้
Và ngay bây giờ sẽ là bản tin kiểm toán ạ. Thưa quý vị và các bạn, vừa qua
เออ ก็มีอันสวนดอกไม้อยู่ในหั้น
Tổng kiểm toán Ngô Văn Tuấn chủ trì hội nghị chuyên môn đối với đoàn kiểm toán
เป็นບ່ອນຖ່າຍຮູບຊື່
do Chủ tịch Lương Thị Thăng giao thông Châu.
ที่จริงอันนี้มันเป็นບ່ອນຖ່າຍຮູບແບບພวกอันມະຫາໄລແຫ່ງທຳອິດຂອງຮາໂນ່ຍເລີຍ
อืม
แล้วเขาก็เลยมาถ่ายຮູບປະລິນຍາກັນເຕັມ ຮູບປະລິນຍາ ຮັບປະລິນຍາ
อืม เป็นเดินมาง่ายๆเลย สนามหลวงก็จะที่บอก
มัน
อืม